สวัสดีครับคันนี้ฮีโน่ดำนะครับ เป็นฮีโน่ดำนะครับ เครื่อง 195 นะครับคันนี้ นะครับ เครื่อง 195 นะครับดำทำใหม่เรียบร้อยนะครับ กระบะอลูมิเนียมนะครับ6ล้อใหญ่นะครับคันนี้ เป็นดำนะครับคันนี้เป็นดำนะครับ ใช้เงินดาวน์เพียง 10,000 บาทนะครับ เงินดาวน์เพียง 10,000 บาท นะครับผ่อนนานได้ 8 ปีเหมือนกันครับผ่อนปีละครั้งนะครับ ผ่อนปีละครั้งไม่มีรายเดือนไม่มีรายย่อยครับ สามารถผ่อนนานได้ 8 ปีครับ นี่ครับ 8 ปีนะครับ ผ่อนนานได้ 8 ปีนะครับ ไม่มีรายเดือนไม่มีรายย่อยนะครับ รายเดือนก็ไม่มีรายย่อยก็ไม่มีนะครับ ราคา 800,000 บาทนะครับ ราคา 800,000 บาทนะครับคันนี้ นะครับดำยังไม่เคยใช้แม้บรรทุกดินแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถผ่อนนานได้ 8 ปีครับ ผ่อนปีละครั้ง นะครับ ไม่มีรายเดือนไม่มีรายย่อยครับ ขอบคุณครับ